ก็ผมจะปั้นรหัสกากๆของผมก็ไปกลายเป็นรหัสที่ดีที่สุด
ฉันย่า นี่ก็ไก่อ้วน ชอบไก่อ้วน
ในนี้ครับ
ย่า ฉันไปจุกตรงนู้นแล้วมันนี่มาย่า
แล้วของตันเวลตันทุกอย่างนะครับผมจะลงกี่คลิป
อิชอิช
มาดูกัน
โอ้ย อ้วนแล้วกลับเข้าบ้านไปนอนเล่นต่อดีกว่าย่า
นะครับผมได้รับ quest ไปตี Dark Master ครับ
โอ้ยแต่ว่าฉันไปดูไก่ก่อนดูมันก่อน
ผมได้อี พีเยอะแน่นอนครับ
นี่แน่นี่แน่อ่านี่แน่นี่แน่นี่แน
ทุกอย่างผมก็จะได้ไปเกาะใหม่แล้ว
โอ้
่
ด้วย
ยไมเนอร์ทำอะไรเนี่ย
ฉันฆ่าไก่แกอยู่ไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่
แถมผมใช้ผลคิซึเนะอีก
โอ้ยไมเนอร์
ไก่แก
นิสัยไม่
ฟาร์มไว
ตายหมดแน่
ดีเลยไมเนอร์ทำ
จัดนะครับทุกคน
ฉันเอาไก่แกไปทอดกินให้หมดเลยมันจะกลายเป็นไก่ทอดทาเก้
อะไรเนี่ย ไมเนอร์
ใครที่มาฟาร์มเกาะสกายเนี่ยบอกเลยครับ
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยโซยะขี้โกงอ่ะ
โชคดีมากครับเราจะได้เจอผมครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าไปแล้วไป
ใครเป็น
ไม่ได้ทำ
แล้วไปแล้ว
เอฟ ซีของผมครับมาบอกกัน
อะไรไก่ฉันไมเนอร์
ขอโทษขอโทษ
ได้
ไปเลยออกไป
ขอโทษโอ้ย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 จะทำฉันจะทำฉันจะทำโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันกลับบ้านแล้วฉันกลับบ้านแล้วฉันกลับบ้านแล้ว
ออกไปเลย โอ้ยไก่ฉันกลายเป็น เค เอฟ ซี หมดแล้วอ่ะ
ผมมีสามหาง
และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ผมต้องสร้างรหัสลับเพื่อป้องกันหมูเด้งของผมเพื่อที่จะไม่ให้โซยะฆ่าและคุณคิดว่าโซยะสามารถฆ่าหมูเด้งของผมได้ไหมมีความตอบผมมาใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ
โอ้ แรงครับผมคิซุนี้ ทำไมใครที่อยากได้รหัสนี้นะผมไม่แจก
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ตามโซลัสหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย เช้าแล้วโอเค
มีคนถามว่า ถ้า
อาหารครับเอาของหายไปไหนวะเนี่ยเอ้าเอาของหายหมดเลยแร่ก็หายเซิร์ฟ bug แน่เลยไหนชั้นล่างมีอะไรปะเอ้าของหายหมดเลยเซิร์ฟ
ทุกคนสงสัยนะว่า ผมอาจจะให้รหัสนี้กับท่านผู้ชมไหมครับผมไม่ให้เด็ดขาด ผมจะไม่ให้นะครับเพราะว่า
bug เหรอเฮ้ยทุกคนเซิร์ฟผม bug แน่เลยเนี่ยดูดิไม่เป็นไรไปชวนโซยะขุดเหมืองใหม่ดีกว่าโอเคเตรียมเกราะไปก่อนโอเคเอาดาบเอา pickaxe ไปด้วยแล้วทีนี้ไปนึงไปนึงผมขอแวะไปดูหมูเด้งก่อนดีกว่านะหมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหมหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะนี่ไงหมูเด้งโอเคหมูเด้งยังอยู่และนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมนะทุกคนมันชื่อว่าหมูเด้งเว้ยนี่ทุกคนถ้าคิดว่าหมูเด้งน่ารักเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะแต่ตอนนี้ผมขอไปชวนโซยะเนี่ยขุดเหมืองก่อนเลยดีกว่าโซยะโซยะฮัลโหลโซยะโซยะอยู่บ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอแอบดูก่อนนะ
ผมจำชื่อรหัสนี้ไม่ได้ แล้วก็เสียรหัสนี้เปล่าๆนะครับแถมมีผลคิซุนี้ที่แรงๆด้วย ผมจะมอบรหัสน้องให้ทุกคนนะ รหัสน้องเนี่ยผมจำได้อย่างมหัศนะครับ เพราะว่า ผมมีรหัสน้องผมนะแต่น้องผมก็น่าจะไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละ เมื่อไรพี่จะแจกรหัส ถาม
โซยะอยู่บ้านทุกคนโซยะทำอะไรอะ
มีคนถามว่า เมื่อไรพี่จะแจกรหัส
โอ้ยไมเนอร์มันฆ่าไก่ฉันฉันแย่นี่ฉันจะไปฆ่าหมูปิ้งไมเนอร์
ถ้าสมมุตินะทุกคนมีคำถามในใจว่า
ฮะเดี๋ยวนะทุกคนโซยะจะไปฆ่าหมูเด้งของผมผมแอบผมแอบผมแอบก่อน
ทำไมพี่ไม่เคยแจกรหัสเลย
เมื่อกี้อะไรอ่ะโซยะบอกว่าจะไปฆ่าหมูเด้งของผมเว้ยทุกคนแต่หมูเด้งผมเพิ่งได้มาเองผมแค่ไปฆ่าไก่โซยะเองอะแต่ไม่คิดว่าโซยะจะทำกับหมูเด้งลงคอแบบนี้
ก็เพราะ พี่เพราะว่าพี่เล่นแบบบอกฟุตต้องแจกรหัสตรง มันก็ ที่ผมไม่แจกรหัสเพราะว่า
โอเคโอเคทุกคนผมรู้แล้วผมต้องทำยังไงผมจะปกป้องหมูเด้งของผมเว้ยโอเคผมจะกลับบ้านของผมก่อนเลยดีกว่าโอเคโอเคทุกคนผมคิดแผนผมออกแล้วเว้ยซึ่ง
ผมลืมรหัส นะครับ หรอถ้าผมสร้างรหัสใหม่เนี่ยอาจจะดีก็ได้นะแต่ผมไม่อยากเสียรหัสนี้ไปไง
รอบนี้เนี่ยทุกคนผมว่าโซยะทำเกินไปมากเลยอ่ะคือไก่เนี่ยสามารถตามหาได้ตามธรรมชาติใช่ปะแต่ว่าหมูเด้งเนี่ยทุกคนมีอยู่ตัวเดียวบนโลกเว้ยซึ่งทีนี้แหละทุกคนผมจะต้องปกป้องหมูเด้งของผมโดยการที่ผมเนี่ยจะทำการให้คำสั่งให้ผมเนี่ยกลายเป็นครีเอทีฟไว้แล้วผมจะสร้างห้องที่ปลอดภัยีที่สุดสำหรับหมูเด้งนะทุกคนโอเคผมขอให้คำสั่งตัวเองก่อนเลยดีกว่า
แล้วคือแบบ ผมจำรหัสไม่ได้ รหัสนี้อาจจะขายได้เป็นหมื่นเป็นพันเลยก็ได้นะเพราะว่า ว่าผมม ครับ มีอีกสอง map ที่ผมต้องไปฟาร์มแล้วก็มี map Fish นะครับ
และตอนนี้เนี่ยทุกคนผมก็ได้กลายเป็น game mode หนึ่งแล้วเว้ยซึ่งผมเนี่ย
มีหนึ่ง map นะครับนั่นก็คือ map Fish นะครับ
ได้แอบสร้างเอ่อกล่องลับไปนะทุกคนก็คือผมเนี่ยใช้ของศักดิ์สิทธิ์ด้วยนี่นี่นี่ดูนะปุ๊บ
โอ้โหบอกเลย map Fish นี่ก็ฟาร์มฟาร์มยากอยู่เอาเรื่องนะ
นี่ทุกคนนี่คือของที่ผมจะใช้
Blox Fruits นี่ แน่นอนว่าฟาร์มง่ายกว่า map Fish อีกล้านเท่านะ
ปกป้องบ้านของผมในวันนี้มันมีอ่า
แต่ map Fish เนี่ยสนุกตรงที่ว่าตกปลานะครับ
bedrock ใช่ปะนี่อะไรอ่ะเอ่อถ้าผมเป็น
ตกปลาเนี่ย
ไฟ โอ้ยโอ้ยทุกคนมันเป็นมีนโอเคทุกคนแต่
ตกปลาเนี่ยเป็นอาชีพหลายๆคนนะครับ
มีนเลยโอเคโอเคผมผมเริ่มจะคิดด่านแล้วแต่ตอนแรกทุกคนผมต้องเอาหมูเด้งเนี่ยทุกคนมาไว้ในบ้านก่อนนะผมจะสร้างห้องลับให้หมูเด้งก่อนคือผมจะสร้างห้องลับของผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะโอเค
แม้แต่ ชาวประมงเนี่ยยังชอบเล่น map Fish เลย
โอเคทุกคนแล้วนี่ก็คือขนาดห้องเว้ยแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนให้รอบๆเนี่ยทุกคนกลายเป็น bedrock ไปเลยนี่นี่หมูเด้งของผมจะได้ปลอดภัยแล้วก็ทับทับทองแล้วก็ bedrock ไปเลยแล้วก็
ต้องบอกเอาดีๆนะทุกคน ผลคิซึเนะเนี่ยฟาร์มเร็วมาก แต่ว่าได้ข่าวว่า
จะเปลี่ยน
มันถูก nerf ให้แบบ
กลายเป็น เลยเว้ยและทีนี้เราก็เปลี่ยน
damage ลดลงนะทุกคน
กลายเป็น bedrock เหมือนกันและทีนี้เนี่ยทุกคนเราก็จะทำบันได
แต่ว่า
ต้อนรับไว้
ผลคิซึเนะยังเป็นผลที่โหดอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน
แต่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 ทุกคนผมเนี่ยผมคิดว่าโซย่าเนี่ยน่าจะรู้แน่นอนเว้ยผมก็เลยจะทำการทับทับ secret เว้ยอ่าทีนี้เนี่ยทุกคนมันจะมีเป็นเตียงแบบนี้ ผมก็เอามาแอบใต้เตียงแบบนี้เลยและทีนี้เนี่ยทุกคนโซย่าก็ไม่มีวันรู้แน่นอนเพราะว่านี่เนี่ยคือห้องลับของหมูเด้ง
ผมบอกเลยนะครับใครอยากได้รหัสนี้ไปก็บางๆหน่อยเนาะ
หมูเด้งเนี่ยทุกคนมาไว้ในห้องลับของผมก่อนโอเค มานี่เลยหมูเด้งมานี่เร็วมานี่เร็วฉันจะพาแกไปที่ปลอดภัยเองมานี่มานี่มานี่มาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคก็อันนี้ทุกคนห้องลับของหมูเด้งลงไปลงไปหมูเด้งลงไปโอ้ยหมูเด้งมันจะลงได้เนี่ยหมูเด้งมันตัวอ้วนมากเลยอะทุกคนเอ้ย
รหัสนี้จะไม่รับประกัน นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมอีเมล อ๋อ รหัสนี้เนี่ย ไม่ไม่มีแจกนะ ถ้าสมมุติผมจำรหัสได้นะ แล้วผม
มันจะลงให้ผมไหมเนี่ยโอเค
ถ้าสมมุติถ้าสมมุตินะ
ทุกคนตอนนี้หมูเด้งปลอดภัยแล้วนะเราก็ปิดเตียงดีโอเคและอย่างแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการเคลียร์พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านของผมให้มันกลายเป็นอ่า
สมมุติเฉยๆถ้า ผมจำรหัสนี้ได้ ผมก็จะแจกนะแต่ถ้าจำรหัสไม่ได้ผมก็ไม่แจกนะครับทุกคน
พื้นที่โล่งๆนะเพราะว่าผมเนี่ยจะสามารถสร้างฐานทัพของผมได้ตรงนี้เลยเราจะมาเริ่มเคลียร์ที่รอบๆบ้านของเราก่อนเลยดีกว่า
ผมก็จะสุ่มผู้โชคดีนะครับ
เฮ้ยผมคิดว่าอ่าขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะโอเคไหนผมขอดูหน่อยว่าของที่ไปตอนนี้เนี่ยเรามีอะไรบ้างเรามีอ่าอะไรเนี่ยใยแมงมุมพิษต่อมันจะเป็นยังไงอ่ะถ้าสมมติเราเป็นตัวไปโอ้ยทุกคนทุกคนโอเคโอเคโอเคว่าอันเนี้ยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่โอเคผมพอคิดอะไรออกแล้วก็คือผม
โดยคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยจะได้รหัสนะครับ โอ้ ถ้าผมจำรหัสได้เนี่ยและรหัสนี้ถูกแบน
ได้ปะเนี่ยแต่ผมจะไม่ทำเป็นกำแพง bedrock นะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเกินไป
สมมตินะแล้วผมไปสร้างรหัสใหม่มา
เดี๋ยวเราจะต่อเป็นเป็นเสาแบบนี้ใช่ปะแล้วทีนี้เนี่ยทุกคนเราก็จะเอา
ผมถ้า ก่อนที่ผมจะใส่รหัสลงชื่อใหม่นะ
เป็น ใยแมงมุมพิษเนี่ยทุกคนทำเป็นกำแพงไว้แบบนี้เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยจะได้เข้ายากๆเว้ยโอเคแล้วทีนี้เราก็ทำการใช้
ผมว่าผมจะแคปหน้าจอไว้เพื่อจำรหัสมันนะ
world edit เนี่ย
รหัสนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากครับ
ทีนี้เนี่ยเราทุกคนเราก็จะได้เป็นกำแพงของใยแมงมุมพิษนะทุกคนโอเคแล้วเราก็ทุบรอบบ้านกันก่อนเลยดีกว่า
เพื่อที่จะเวลตันนะเป็นรหัสปั้นเองนะ รหัสที่เวลตัน เวลตันเนี่ย
แบบนี้แล้วเราก็ทำเป็น
แนะนำว่า
เฮ้ยผมบอกเลยโซยาเนี่ยไม่มีวันที่จะได้ฆ่าหมูเด้งของผมแน่นอนแต่ตอนนี้โซยาทำอะไรกันอยู่นะ
ทุกคนน่ะ ล้วนมาฝีมือตัวเองทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยทุกคนเราไปหา Netherite กัน เนี่ยเราจะเอา Netherite ไปเพื่อฆ่าหมูเด้งไหมโอ้ยทุกคนเจอ Netherite แล้วโอ้เลยย่า อ้าว
แนะนำว่าปั้นเองดีกว่านะครับน่าจะปลอดภัยกว่า กับบางครั้งเนี่ยร้านไก่ตันเนี่ย บางทีมันอาจจะโกงก็ได้นะครับบางทีอาจจะมีคนแบบ แอบเชื่อมอีเมลไว้แบบ แบบมีคนแบบ แอบเชื่อมอีเมลแบบ แบบแอบเชื่อมอีเมลโดยที่แบบคนที่ซื้อไก่ตันไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อมอีเมลนะครับ แล้วก็คือแบบ อาจจะ โดนดึงแล้วทีนี้ก็เล่น Roblox ไม่ได้อีกนะครับแนะนำว่าปั้นเองดีกว่าดีที่สุดนะครับ รหัสนี้เนี่ยผมจะปั้นเองนะครับรหัสไก่ตัน ถึงแม้จะขอยืมเพื่อนที่แบบนิสัยดีแต่ว่าเขาสักวันหนึ่งเขาอาจจะ บิดเราแบบดึง ดึงรหัสเราไปเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็จะเล่น Roblox ไม่ได้ แนะนำว่าปั้นเองเชื่อมอีเมลเองดึงเอง ได้ตลอด แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับวันนี้ นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับทุกคน แล้วผมเกิดวันปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็วันเกิดผม ผมก็เลยจะมาทำคลิป และผมก็ได้จะใกล้ได้ไปเกาะคุกเอ็มเพลดาวแล้วนะทุกคนครับ รหัสที่เชื่อมอีเมลเองรหัสที่ ปั้นเองรหัสที่ดี รหัสที่เชื่อมอีเมลเอง ดีหมดเลยนะครับทุกคน เชื่อมอีเมลไว้ดีกว่า รหัสสะอาด แต่งตัวแบบไม่ต้องมี Robux แบบนั้นแหละครับเขาเรียกว่า คนที่สร้างรหัสเองรหัสสะอาดนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ ที่จะสร้างร้านไก่ตันนะครับแนะนำว่าอย่าไปโกงเขาแบบนั้นนะ เพราะว่า อาจจะโดนตำรวจจับได้เลยนะครับ อาจจะเป็นคนที่แบบ ทุจริตเลยนะครับเป็นคนโกง โอ้โม้เยอะไปหน่อยครับผมโดนแล้วหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดนะครับ แต่ว่ามันเป็นไรครับ ถ้าผลคิซึเนะโล ถ้าผลคิซึเนะเป็นสาย ผลคิซึเนะเป็นสายโลเกียแล้วก็เป็นสัตว์มายาผสมกันเนี่ย ว่าน่าจะโกงนะครับ อืม ผลคิซึเนะเนี่ยเป็นผลที่ แพงกว่าผลเยติ นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเยติดีกว่าคิซึเนะเพราะว่ามันโดนปั๊บนะครับ หรอใครไม่เชื่อนะครับว่าผลคิซึเนะแพงกว่า ผลเยติก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกันเลย ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วทีเล็กแมมมอสต่อไป นี่ครับผลเกต ราคาไม่แพงเท่าผลคอนโทรกับสปิริต แล้วโหดูนี่ครับเยติ เยติไม่ดีเท่าคิซึเนะนะครับแล้วก็คิซึเนะไม่ดีเท่าดราก้อนดูดิ Robux สี่พันเยติสามพันครับแต่ว่าผมมองในใจนะ คิดว่า สำหรับความคิดเห็นของผมนะ ความคิดเห็นของผมเองนะครับย้ำความคิดเห็นของผมเองนะ ผมคิดว่าเยติดีกว่าคิซึเนะนะครับ ดีกว่าคิซึเนะนะครับ มากๆด้วยแหละ เพราะว่าคิซึเนะมันถูก nerf นะครับ มันก็เลยจะออกดูแนวๆแบบไม่ค่อยทรงไม่ค่อยได้ แล้วก็ พี พี ก็เบาลงนะครับ แต่ถ้ายังไม่ nerf เนี่ยอาจจะดีกว่า เยติเลยก็ได้นะครับ ความคิดเห็นตรงไปตรงมาของผมเนี่ย ดีมากๆเลยครับสำหรับใครที่อยากทำร้าน นะครับ อ่าเราเข้าเรื่อง Blox Fruits กันเลย ทุกคนเห็นผมไหมครับผมกำลังฟาร์มอย่างขยันก็ขยันนะครับ เพราะว่าอยากไปเกาะคุกอิมเพลดาวนะครับ โอ้ ตัดคลิปอันนี้คลิปนานนะครับ กว่าจะเสร็จผมต้องแบ่งเป็นตอนๆนะเพื่อที่จะเรียบเรียงเรื่องง่ายนะครับ ถ้าเอาคลิปเดียวจบเนี่ยอาจจะนานมากๆเลยครับ คลิปเดียวจบเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะไปปิดโทรศัพท์ผมอีก แล้วผมก็กลัวโดนแบนนะครับ เพื่อนผมโดนแบนไปแล้ว เนื่องจาก เอ เอฟ เค นานเกินไปครับ เพื่อนผมบอกนะ ผมไม่เกี่ยวนะทุกคน เพื่อนผมบอกเอง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่ไง
สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับก็มีแค่นี้แหละในเรื่อง Blox Fruits นะครับ กับร้านไก่ตัน แล้วก็รหัสและสะอาดของเรานะครับ แล้วก็พูดจนปากแห้งเลยนะครับปู่ ผม จังจังวันนี้ก็ผมไล่ไปตีรวบรวม มอนดาร์กมาสเตอร์ก็มารวมกัน แล้วผมก็ได้ ถามว่าทำไมเลเวลผมอะชอบขึ้นก่อนเกณฑ์นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยอยากให้คลิปมันตัดต่อเร็วนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ ครับทุกคน แต่ว่าผมตั้งใจทำเพื่อที่จะได้แสน sub นะครับ แล้วผมต้องไปเชื่อมบัตรประชาชนอะไรอีกกับช่องผมเนี่ยทำอีกเยอะนะครับ ทำอีกเยอะนะผมยังไม่ได้เชื่อมมานู่นนี่นั่นเลย ช่อง YouTube ของผมเนี่ยก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ถ้าอยากให้เป็นช่องใหญ่ๆเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วก็เพราะว่า ช่องผมเล็กมากครับ ช่องผมมันเล็กจริงๆครับ ไม่ดีเท่าพี่อาร์ติสพี่มาลุ พวกที่แบบเล่น Blox Fruits เก่งๆอะ ผมไม่รู้ว่าเขาทำ YouTube ผมไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อม YouTube ยังไง แล้วผมจะได้เงินยังไงนะครับ สำหรับใครที่ ทำ YouTube เป็นนะครับช่วยบอกผมหน่อยก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ก็ได้ ผมบอกเลยนะผมไม่ได้เป็นคนที่ติด Blox Fruits อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมแค่เล่น Blox Fruits เป็นชีวิตประจำวันเฉยๆนะครับ ชีวิตประจำวันก็เป็น Blox Fruits และคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่เราจะไปเกาะคุกอิมเพลดาวและเราจะจบคลิปกันเลยนะครับ ความแนะนำของผมเนี่ยสามารถทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็จะไม่โกงไม่ทุจริตไม่ทำอะไรเด็ดขาดนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวห้ามทำเลยครับ ย้ำนะครับห้ามทำเพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีนะครับสำหรับการปั้นรหัสของผมเนี่ย บางครั้งผมอาจจะขี้เกียจบ้างนะครับสำหรับรหัสนี้ แต่ว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับในรหัสนี้ถึงแม้เวลไม่ตันถึงแม้ทำอะไร แต่เราก็จะสู้ผ่ามันไปด้วยกัน ถึงแม้เขาจะอัพมาเลเวลน้อยๆก็เถอะ ต้องฟาร์มเยอะ และตอนนี้ครับเราเลเวลร้อยเก้าสิบเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาเปลี่ยนเกาะนะครับ ผมพลังงานน้อยผมก็ต้องซื้อเรือมาก่อนส่วนใหญ่นะครับผมไปรอ ถ้าถามว่าผมได้คิซึเนะมาจากไหนครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับตรงนี้ว่าผมไม่ได้ไปสุ่มได้ ผมไม่ได้ไปเทรดเพราะผมเลเวลยังไม่ถึงโลกสอง ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมาครับนอกจากรอเขาดาว แล้วผมก็ไปหยิบกล่องมาแล้วผมก็ได้คิซึเนะนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมได้ยังไง แล้วแต่ดวงของเราครับวันไหนดีก็ดีวันไหนวันไหนไม่ดีก็ไม่ดีไปเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมกำลังมุ่งหน้าไปสู่เกาะคุกเอ็มเพลดาวนะครับ หรือว่าเกาะคุกที่แบบมีนักโทษเรือนจำเยอะนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เกาะคุกอิมเพลดาวเนี่ยเป็นสมจริงมากกว่านี้ครับ ผมอยากให้มีแบบไอ้พวกนักโทษ คือแบบห้องบอสโดฟา เป็นแบบโดฟาอยู่ในคุก ไอ้พวกคอกโคไดอยู่ในทุก แบบในเหมือนอนิเมะจริงๆอ่ะ มันจะได้แบบออกแนวสนุกครับ สนุกแล้วก็แบบตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น สนุกตื่นเต้น สนุกตื่นเต้นแล้วก็มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ ผู้เล่นอาจจะเข้ามาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเราเป็นคนออกแบบ Blox Fruits นะครับ ถ้าเป็นคนถ้าสมมติเราเป็นคนออกแบบ Blox Fruits นะครับ เราอาจจะถ้าผมเป็นคนออกแบบ Blox Fruits นะครับ เราอะเราอะถ้าเราเป็นคนแอบออกแบบ Blox Fruits ครับผมเราผมก็จะออกออกแบบเกาะคุกเอ็มเพลดาวแล้วก็ให้มันกว้างกว่านี้ครับตรงท่าเรือ แล้วก็ให้เกาะคุกเอ็มเพลดาวเนี่ยสมจริงมากขึ้นนะครับ มีสีสันสดใสมากขึ้นครับ หรือว่าไม่สดใสก็ได้นะตามตามเอาตามลิวินดานะครับ ที่เขาจะตกแต่งมาเองนะ ผู้พัฒนาผมก็น่าจะเป็นลิวินดานะครับทุกคน บอกเลยนะครับเกาะคุกอิมเพลดาวเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดนะครับ อยากรู้ว่า ทำมันพี่เป็นที่ปั๊มตังค์เหรอพี่ มันเป็นอะไร ครับแล้วก็คือ ไม่ มันไม่ได้เป็นอะไรครับ มันสามารถเพิ่มเลเวลได้แบบเรารัวๆเลยนะ เพราะว่ามันมีบอส มีบอสที่ทำให้แบบเรา level up เร็วๆรัวๆนะครับ นั่นแหละ คือจุดที่ดี นะครับ บอกเลยดีมาก เดี๋ยวเรามา set home point ตรงนี้กัน ยอมรับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ